เรียบร้อยจ้า
เท่าไหร่จ๊ะ
1,500จ้ะ
ฮะ 1,500เฮ้ย ปกติรถผมเนี่ยเติม250มันก็เต็มแล้วนะ อะไรเนี่ย โอ้โหยังไม่ถึงครึ่งถังเลย
คุณก็ดูที่ตู้สิคะเนี่ย
เฮ้ย
ฉันไม่ได้โกหกคุณนะ
ตู้คุณมีปัญหาหรือเปล่า รีบก็รีบอยู่ 1,500ก็ 1,500อ่ะร่ำรวยกัน ไปนะ
เป็นไงบ้างพี่ได้ตังค์ป่ะ เอามานี่
ได้ไงฮะเงินเนี่ยเราต้องเอาไปรักษาเอมมี่นะ
เออ
อ่ะ แกเอาน้ำมันเนี่ยไปแถวๆข้างทางทางนู้นนะ เดี๋ยวน้ำมันลูกค้าคนนั้นหมดอ่ะ มันก็ซื้อแกเองแหละ
พี่นี่ฉลาดจริงๆเลยเนี่ย ฉันไปละ
รีบไปรีบไป
เอ้ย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  อะไรวะเนี่ย โถ่ย จะบอกนะ ว่ามาหมดตอนนี้ โอ้โห น้ำมันมาหมดอะไรตอนนี้วะ
ไปไหนแล้วว่า อยู่นี่นี่เอง น้ำมันครับน้ำมันครับ
พี่ครับ
น้ำมันถูกๆครับ
พี่ครับ พี่ขายน้ำมันเหรอครับ
ใช่ครับผม
สงสัยน้ำมันรถผมจะหมดนะครับพี่
โอ้หมดจริงด้วยนะครับเนี่ย แต่ว่า ผมเหลือน้ำมันขวดสุดท้ายพอดีเลยอะครับ ผมขอสัก500นะครับ
500เหรอครับพี่
ครับ
โอ้ แป๊บนึงนะครับ ฮัลโหลดีครับ
คุณหมอคะ ตอนนี้คนไข้ห้อง 404 ไม่รู้สึกตัวอะไรเลยค่ะ
ไม่รู้สึกตัวเลยครับ คุณดูคนไข้ยังหายใจอยู่ไหม ถ้าไม่หายใจอ่ะคุณ CPR เลยนะ
รับทราบค่ะหมอ
เดี๋ยวผมรีบไป พี่ครับ500ก็500ครับ นี่ครับ500
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอาวะ คนไข้รออยู่
รอบนี้เขียนเท่าไหร่ดีนะ
สวัสดีค่ะ ญาติคุณเอมมี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่า เอมมี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ตอนนี้คนไข้ไม่รู้สึกตัวนะคะ เดี๋ยวทางเราจะทำการปั๊มหัวใจ ถ้าญาติคนไข้มาได้รีบมาโรงพยาบาลด่วนเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวฉันรีบไปค่ะ
โอ้ย ฉันขายน้ำมันได้ไปตั้ง500แน่
ริว เมื่อกี้โรงพยาบาลโทรมาบอกว่าเอมมี่กำลังปั๊มหัวใจ
เอมี่เป็นไงบ้างครับพี่พลอย
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เรารีบไปโรงพยาบาลกันเถอะ
ดิฉัน CPR ไปแล้วประมาณ 15 นาทีนะคะ ชีพจรคนไข้ไม่ขึ้นเลย
เดี๋ยวหมอต่อเอง เวลา 11:46 น.วันที่ 3 สิงหาคม คุณเอมี่เสียชีวิตแล้ว
หมอคะ หมอ น้องสาวฉันเป็นไงบ้างคะหมอ
นี่คุณ คนที่เติมน้ำมันให้ผมนี่ แล้วคุณ คนที่ขายน้ำมันให้ผมเมื่อกี้นี่
หมอคะ เอมมี่เป็นยังไงบ้างคะหมอ
เอมี่ พวกคุณเป็นญาติเอมี่เหรอครับ
ใช่ครับ
หมอขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คุณเอมี่เสียชีวิตแล้ว หมอต้องขอโทษด้วยนะครับ หมอมาช่วยคุณเอมี่ไว้ไม่ทัน
เอมมี่ เสียชีวิตแล้วครับหมอ
เอมมี่ เอมมี่อะ เอมมี่
นี่มันป้ายราคา ที่ติดอยู่ที่ตู้น้ำมันนี่
เอมมี่
พวกคุณโกงผมเหรอครับ
เปล่านะคะ
นี่ครับหลักฐาน ว่าอยู่แล้วเชียว ทำไมพวกคุณถึงมาด้วยกัน ทำแบบนี้ทำไมครับ คุณรู้ไหม การที่พวกคุณทำแบบนี้ มันไม่ได้เป็นผลดีกับใครนะครับ มันทำให้หมอมาช่วยชีวิตคนไข้ของหมอไม่ทัน แล้วคนไข้คนนั้น ดันเป็นน้องสาวของพวกคุณด้วย
ฉันขอโทษค่ะหมอ ฉันผิดไปแล้วอ่ะ พี่ขอโทษนะเอมมี่
ผมขอโทษนะครับหมอ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว ผมขอโทษ
ต่อให้พวกคุณมีเงินแค่ไหน พวกคุณก็ซื้อชีวิตน้องสาวคุณกลับมาไม่ได้นะครับ ขอให้พวกคุณ จำเรื่องราวเนี่ย เป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตพวกคุณนะครับ หมอขอแสดงความเสียใจด้วย
เอมมี่